เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับพะโล้ของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำไข่พะโล้ง่ายๆเนาะ โดยเราใช้ ผงโลโบนะคะ ง่ายๆนะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เราไม่มีตลาดนัดให้ไปซื้อเนาะ เราก็ต้องทำกินเองใช่ไหมคะ ฉะนั้นจะมาสอนวิธีทำง่ายๆเนาะ ไข่พะโล้ใช้ตัวนี้ค่ะ ผงโลโบนะคะ ผงพะโล้ตาโลโบนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวจะมาสอนทำนะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์ง่ายๆ อร่อยแบบง่ายๆนะคะ รวบรัดเราไม่ได้ทำขาย เราทำกินเองเนาะ อ่าสิ่งที่เราเตรียมก็คือนะคะ อันดับแรกเราจะแทะตีนไก่ <laughs> อันนี้นะคะ ตีนไก่เห็นไหม นี่ตีนไก่นะคะ เราเอาไปต้มละ รอบหนึ่งเพื่อให้มัน เวลาเราไปต้มทำพะโล้เนี่ยมันจะได้ยุ่ยเร็วๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็ไข่ค่ะ ไข่ต้มเราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า น้ำตาลปี๊บนะคะ ขาดไม่ได้น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ปีกไก่นะคะ ปีกไก่เนาะ อันนี้คือเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ทอด เราซื้อจากร้านจีนนะคะ เขาอ่าใกล้บ้านมีร้านจีนอยู่เนาะ ซื้อจากร้านจีนเต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ รากผักชี ขาดไม่ได้อย่าลืมนะคะ ผงพะโล้นะคะ ตาโลโบนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วส่วนผสมของเราเราก็จะใส่อ่า นี่นะคะ อ่าซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวานนะคะ ในการที่จะปรุงไข่พะโล้ของเรา แล้วก็ ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊ว ซอสตาภูเขาทองนะคะ เห็นไหม อันนี้คือขาดไม่ได้เนาะ แล้วก็ซอสก็คือเกลือนะคะ นี่คือเครื่องปรุงนะ เกลือ แล้วก็ใส่ แล้วก็มีรสดีด้วย อันนี้เราใส่กระปุกไว้ เราไม่มีซองเนาะ ก็เครื่องก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ ไข่ ไข่พะโล้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพะโล้กันนะคะ ตามมาเลย ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ ใส่ไก่ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลย เอาลงไปต้มเลยเนาะ แล้วเราก็ใส่นี่เนาะ ปีกไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย เราอย่าเพิ่งคนนะคะ เราเราใส่เราใส่ไปเพราะว่าเราน้ำเดือดปุ๊บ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  แล้วเราก็ ค่อย จัดการขั้นต่อไปเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวได้นะคะ ปีกไก่มันสุกง่าย แป๊บเดียวก็สุกแล้วเนาะ แต่ เท้าไก่นี่คือ เราอยากจะแทะแบบละลายในปากเราก็ต้อง ตุ๋นนิดนึง นะคะ ประมาณชนี้นะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดนะคะ ช่วงรอน้ำเดือดเราก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปหน่อย นี่นะคะ เกลือนะ ซอสนะ อ่า ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ผงโลโบไปเลยเนาะ ผงพะโล้ตาโลโบไปเลยนะคะ ใส่กะเอานะคะ เพราะว่าไม่เคย เราทำหม้อใหญ่แล้วก็ใส่เยอะหน่อย แต่อย่าใส่เยอะเกินไป เพราะว่าเครื่องเทศกลิ่นมันจะแรงมากนะคะ กลิ่นมันจะแรงมากแล้วก็กะเอา ถ้าเกิดหม้อขนาดนี้ก็ใส่สักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะของ เอ่อ ช้อนกินข้าวเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัก ตรงที่มันเป็นฟองข้างบนออกทีหลังเนาะ อันนี้เอาผงลงไปก่อน แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นพะโล้ขึ้นมา ถ้าเกิดเราชอบ เอ่อ เข้มข้น กลิ่นเข้มข้นขึ้นก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ผงเพิ่มอีกหน่อยก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้อ่ะ แล้วพอเดือดขนาดนี้นะคะ เราก็ใส่รากผักชีไปเลยเนาะ รากผักชีเพื่อให้ดับกลิ่น ดับกลิ่น เพิ่มความหอมของผักชีเนาะ เมื่อกี้ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ตำนะคะ เราก็จะบิดมันนิดนึง แล้วก็โรย เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นหอมของผักชีเนาะ ตอนนี้น้ำ น้ำยังไม่ดำนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะ ตอนนี้ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อน นานเท่าไหร่เนื้อก็จะเปื่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเติมน้ำตาลไปปุ๊บ ทุกอย่างจะเปื่อยยากละ นี่เนาะ นี่นะคะ ซีอิ๊วดำเนาะ ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำกันแล้วนะ ใส่ไปแค่พอประมาณเท่าที่เราคิดว่าสีมันได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะมากสีมันก็จะดำมากเนาะ กะเอา เพราะว่า บอกอัตราส่วนไม่ได้นะคะ เพราะว่าแล้วแต่ ทำตามใจฉัน นี่เนาะ กลิ่นหอมมาก อืม นี่นะคะ ถ้าเกิดสี สีขนาดนี้คือเรายัง เรายังไม่โอเค เราอยากให้ดำกว่านี้อีก เราก็เติม เราก็เติมไปอีกเนาะ ซีอิ๊วดำเนาะ นั้นขอเติมอีกนิดนึงเนาะ ซีอิ๊วดำนะคะ ชอบ เอ่อ สีดำอีกนิดนึง อ่า พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ต่อด้วย อ่า ต่อด้วยอะไรนะ ซอสตาภูเขาทองนะคะ ซอสตาภูเขาทองเนาะ เห็นไหมเอ่ย ไฟมัน ไฟมันจ้ามากเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ เหยาะไปเลย อืม เพราะพะโล้ส่วนมากมันจะหวานเค็มใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลที่หลังเนาะ นี่เริ่มมีฟองเดี๋ยวเราค่อยตักออกเนาะ อืม เข้าท่าไหมคะ เอาอีกแล้ว ทำไปกลืนน้ำลายไปนะคะ เพราะว่าเพิ่งกลับจากที่ทำงานตามเคยนะคะ หิวมาก เพิ่งจะเริ่มมืดนะคะ วันนี้กลับเร็วนิดนึง แต่ ก็หิวมากๆเลย เพราะว่ากินข้าวเช้าไปแค่มื้อเดียวนะ เห็นไหม หน้าตาใช้ได้ไหมคะ
กลิ่นหอมน่ากินมาก
นี่ลูกชายมีแซวนะคะ กลิ่นหอมน่ากิน นางก็หิวข้าวไม่แพ้เลยค่ะ ไม่แพ้กันเลยนะ ก็เพิ่งกลับมากัน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วเรา เรามาใส่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะ เราลองใส่ทีละหน่อยก่อน เพราะว่า กลัวมันจะหวานเกิน ซอส ซอสดำมันหวานแล้วอะเนาะ อ่ะ ลองเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเพิ่ม ต้องชิมรสด้วยนะคะ ตุ๋นไปเลย ตุ๋นได้นานเท่าไหร่ตุ๋นไปเลย เพราะว่าเนื้อจะได้เปื่อยละลายในปากเลยค่ะ อื ม ถ้าเกิดเราตุ๋นถึงพรุ่งนี้นะคะ น้ำมันจะดำขึ้น แล้วมันก็จะเข้มข้นขึ้น เห็นไหมคะ เริ่มเปื่อยแล้วกระดูกร่อนเลยค่ะ อืม ก็คนจะคนบ่อยนิดนึง เพราะว่าไม่อยากให้มันติดก้นเนาะ อืม ขอช้อนก่อน ชิม ชิมรสชาติก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้ำตาลปี๊บละลายหรือยังเนาะ ชิมก่อน ทีนี้นะคะ ใส่รสดีเพิ่มไปด้วย เพราะว่า รสชาติยังอ่อน ยังอ่อนมากๆเลย นะคะ ใส่รสดีไปเลย สองช้อน อันนี้คือรสดีเนาะ สามช้อนไปเลยค่ะ เพราะหม้อใหญ่มาก แล้วก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มไปอีก บางทีกะไม่ถูกเราก็ต้องปรุงไปชิมไปนะคะ เพราะว่า หม้อมันใหญ่ บางวันทำหม้อเล็ก บางวันทำหม้อใหญ่เนาะ เรากะไม่ถูก นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเติมเกลือไปนิดนึง เกลือนะ เพิ่มเกลือไปหน่อย อืม อุ๊บ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปให้หมดเลย น้ำตาลปี๊บนะ ใส่ไปหมดเลย นี่เนาะ เนี่ยเราก็ตักตักฟองออก อ่า ลูกชายบอกว่าแม่ทำคลิปเยอะๆเลยอาหาร ลูกทำกับข้าวไม่เป็น เดี๋ยวลูกจะได้กลับมาดูคลิปแม่ ลูกจะได้ทำอาหารตามที่แม่ทำนะคะ แม่บอก อ่า มีเวลาแม่ก็จะทำให้นะลูกนะ โอ้โห เปื่อยเลยค่ะ เปื่อย กระดูกร่อนเลยนะคะ น่าจะละลายหมดแล้ว อืม ชิมอีกรอบหนึ่ง อืม รสชาติใช้ได้แล้วเนาะ รสชาติใช้ได้แล้วทีนี้ก็จะใส่เต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้ลงไปเลยก็จะบานๆหน่อย กว่าเขาจะซึมซับน้ำก็ใช้เวลาอยู่นะ ชอบกินเต้าหู้มากค่ะ ก็บอกอยู่แล้วว่าคลิปซิมซิมใช่ไหม มีเชื้อจีนเนี่ย ชอบกินอะไรที่แบบ ต้มๆเนาะ ต้มๆ อะไรที่มันจืดๆอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วค่ะ กินแซ่บๆได้อยู่ มีแต่เพื่อนม่วนๆนะ เพื่อน พากินแต่แนวแซ่บๆ เห็นไหม มัน มัน มันก็จะพองอยู่ข้างบนเนี้ย เนาะ เดี๋ยวเราเอาไข่ลงไปเลย เดี๋ยวเราเอาไข่ลงไปเลยนะคะ นี่ เห็นไหม ไข่เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไข่ลงไปเลยเนาะ นี่นะคะ ต้มลักษณะอย่างนี้เนาะ รอให้ทุกอย่างมันกลมกลืน รอให้ทุกอย่างมันกลมกลืนแล้วมันก็จะเซตตัวของมันนะคะ แล้วก็จะพอดีเต็มหม้อพอดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทุกอย่างเซตตัวแล้วก็ อ่า เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับพะโล้ของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ ก็ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ลดเพิ่มเอานะคะ ชอบเค็มมากก็ใส่เพิ่มอัตราส่วนเข้าไป หรือว่าชอบหวานก็ปรุงตามใจชอบค่ะ คือปรุงไปกินไปเนาะชิมไป ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็คือ เสร็จสิ้นใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็ขอจบ การทำพะโล้นะคะ วันนี้ขอจบการทำพะโล้แต่เพียงเท่านี้เนาะ เอาไปลองทำกันนะคะ ง่ายๆเนาะ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูกันว่าหลินจะทำอะไรให้กินอีกเนาะ แล้วก็ อืม ขอกลับสวัสดีนะตรงนี้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันแล้วก็ดูแลกันมาจนจบคลิป บาย